ไฮเพอร์โบลอยด์เป็นพื้นผิวกำลังสองชนิดหนึ่งในปริภูมิสามมิติ คล้ายกับไฮเพอร์โบลา แต่ไฮเพอร์โบลานั้นจะมีสองส่วนที่ไม่ติดต่อกัน เมื่อหมุนเส้นโค้งของไฮเพอร์โบลารอบแกน x ของรูปที่หนึ่ง จะได้รูปเดียวกับไฮเพอร์โบลาผิวโค้ง จะมีเพียงชิ้นเดียวซึ่งเรียกว่าไฮเพอร์โบลอยด์ชนิดชิ้นเดียวดังรูปที่สอง ซึ่งมีลักษณะคลอดตรงกลางและผายออกไปไม่สิ้นสุดทั้งสองปลาย ซึ่งลักษณะของสมการไฮเพอร์โบลอยด์ชิ้นเดียวก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ แกรเดียนต์ บทนิยาม สี่จุดสอง กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้ที่จุด x y z แกรเดียนต์ของ f จะเขียนแทนด้วย nabel f หรือ grad f ซึ่งหมายถึงเวกเตอร์ที่กำหนดให้ โดยสมการเวกเตอร์แกรเดียนต์นะคะ เราจะหาได้จากสมการด้านล่างนี้เลยค่ะ เส้นตรงให้ L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด P และมีทิศทางตามเวกเตอร์ v ถ้า P เป็นจุดใดๆบนเส้นตรง L จะได้เวกเตอร์ r ซึ่งเชื่อมจุดกำเนิดกับจุด P มีส่วนประกอบเป็น x y z และเวกเตอร์ r ศูนย์ ซึ่งเชื่อมจุดกำเนิดกับจุด p ศูนย์ ที่มีส่วนประกอบเป็น x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ r จะเท่ากับเวกเตอร์ r ศูนย์ บวกเวกเตอร์ p ศูนย์ p เนื่องจากเวกเตอร์ p ศูนย์ p มีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ v จะได้ว่าเวกเตอร์ p ศูนย์ p นั้นเท่ากับ tv เมื่อ t เป็นสเกลาร์ ดังนั้นจึงเรียกเวกเตอร์ r เท่ากับเวกเตอร์ r ศูนย์ บวก t เวกเตอร์ v ว่าสมการเวกเตอร์ของเส้นตรง หรือ x y z เท่ากับ x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ บวกกับ t คูณกับเวกเตอร์ a b c นั่นเอง จากสมการเวกเตอร์ของเส้นตรงนะคะ เราจะได้สมการอิงตัวแปรเสริมดังนี้ค่ะ x เท่ากับ x ศูนย์ บวก at y เท่ากับ y ศูนย์ บวก bt และ z เท่ากับ z ศูนย์ บวก ct นั่นเองค่ะ จากโจทย์ปัญหานะคะ บอกว่าจงหาสมการเส้นแนวฉากของพื้นผิวไฮเปอร์โบลอยด์ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ z กำลังสองเท่ากับ สิบแปด ที่จุด สาม ห้า ลบสี่ โดยใช้แนวคิดของเวกเตอร์เกรเดียนต์ค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่ะ โจทย์กำหนดสมการพื้นผิวไฮเปอร์โบลอยด์มาให้นะคะ เราจะให้เป็นฟังก์ชัน f x y z ค่ะ เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ z กำลังสองเท่ากับ สิบแปด และให้จุด สาม ห้า ลบสี่ นะคะ เป็นจุด พี ศูนย์ ค่ะ อ่ะ และโจทย์บอกว่าให้ใช้แนวคิดของเวกเตอร์เกรเดียนต์นะคะ ก็จะได้ว่าจากสูตรเตอร์เกรเดียนต์นะคะ ได้ f x y z เท่ากับ curl f เทียบ x curl y เอ้ย curl f เทียบ y นะคะ แล้วก็ curl f เทียบ z ค่ะ อ่ะ เราจะแทนฟังก์ชันลงในสมการเวกเตอร์เลยนะคะ จะได้ว่า curl x กำลังสองเทียบ x curl y กำลังสองเทียบ y curl ลบ z กำลังสองเทียบ z อ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น สอง x สอง y แล้วก็ลบ สอง z ค่ะ จะได้เวกเตอร์ออกมาประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าที่จุด p ศูนย์ สาม ห้า แล้วก็ลบสี่ เราก็จะนำแทนลงในเวกเตอร์เกรเดียนต์เลยนะคะ ที่จุด p ศูนย์ เท่ากับ จะได้ อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็แทนลงไปเลยค่ะ x เป็น สาม y เป็น ห้า z เป็นลบสี่ เท่ากับ สอง คูณกับ สาม แล้วก็ สอง คูณกับ ห้า และลบสอง คูณกับลบสี่ ก็จะได้เวกเตอร์ออกมาเป็น หก สิบ แล้วก็ แปด นั่นเองค่ะ และเรานะคะจะหาสมการ เส้นแนวฉากนะคะ จากสมการอิงตัวแปรเสริมค่ะ จะได้ว่าหาสมการเส้นแนวฉากจากสมการอิงตัวแปรเสริม จะได้ว่า x y z เท่ากับ ตรงนี้จะเป็นจุดนะคะ x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ บวก t t ของเราก็จะเป็นตัวแปรเสริมนะคะ แล้วก็เวกเตอร์ a b c อ่ะ ต่อไปเราจะมาแทนค่าค่ะ ก็จะได้เป็น นำจุดลงมาแทนเลยนะคะ ก็จะเป็น สาม ห้า ลบสี่ บวกกับ t a b c ก็มาจากที่เราหาได้เมื่อกี้เลยค่ะ นี่จากตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น หก สิบ แปด ค่ะ ก็จะได้สมการเส้นแนวฉากออกมาคือ x อ่า จะได้ว่า x นะคะ ก็จะเท่ากับ สาม บวก หก ที ค่ะ y ก็จะเท่ากับ ห้า บวก สิบ ที z เท่ากับ ลบสี่ บวก แปด ที อ่า ดังนั้น สมการเส้นแนวฉากของพื้นผิวไฮเปอร์โบลอยด์คือ x เท่ากับ สาม บวก หก ที y เท่ากับ ห้า บวก สิบ ที และ z เท่ากับ ลบสี่ บวก แปด ที นั่นเองค่ะ อ่า คำตอบของเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างของการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงค่ะในคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาในเรื่องของอินทิกรัลเชิงเวกเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ